สวัสดีครับผมซีช่อง SeaZair นะครับวันนี้ก็จะมาทำคลิปประวัติตัวละครในมหาศึกคนเทพนั่นเองก็คือเฮอร์คิวลิสหรือเฮราเคสนะครับเป็นเทพนะครับที่ได้ลงในมหาศึกในแร็กนาร็อกนะครับผมในรอบที่สี่นะครับได้มาเจอกับมนุษย์นะครับอย่างแจ็คเดอะริปเปอร์ฆาตกรต่อเนื่องโรคจิตนั่นเองนะครับ เฮอร์คิวลิสนะครับเป็นครึ่งเทพครึ่งมนุษย์เหมือนกับวัลคิรี่นะเองนะครับซึ่งเขามีความสนิทสนมกับพวกวัลคิรี่เป็นอย่างมากนะครับผม นะครับซึ่งเฮอร์คิวลิสนะครับผมก่อนที่เขาจะเป็นเทพนะครับ เขานะครับได้กลายเป็นมนุษย์เขาครับได้เป็นมนุษย์มาก่อนนะแล้ว เขาเป็นมนุษย์ที่แข็งแกร่งมากๆนะครับและมีความกล้าหาญนะแข็งแกร่งซื่อสัตย์และมีความจริงใจนั่นเองนะครับและเขาจะสู้เพื่อมนุษยชาตินั่นเองจนทำให้ซุสนะครับได้เห็นความตั้งใจนะครับของเฮอร์คิวลิส จึงแต่งตั้งให้เฮอร์คิวลิสหรือเฮราเคสได้กลายเป็นเทพนะครับแห่งกรีกนะครับอีกคนนึงนั่นเองนะครับส่วนเฮอร์คิวลิสนะครับก็ ยังรู้อยู่ในใจว่าตัวเองนะครับก็เป็นครึ่งคนครึ่งเทพนั่นเองนะครับผมเฮอร์คิวลิสนะครับมาในการประลองและมาสู้ในฝั่งเทพ เพื่อจะมาเอาชนะ จากมนุษย์ในรอบที่สี่เพื่อหวังว่าในรอบต่อไปเขาจะ เป็นคนที่ปกป้องเหล่ามนุษยชาตินั่นเองนะครับเทพสัตตาหรืออาวุธประจำกายของเฮอร์คิวลิสก็คือตะบองนะตะบองสามารถ ของเฮอร์คิวลิสนะมีความสามารถที่ที่สามารถเปลี่ยนแปลงรูปร่างนะครับตามสัตว์ที่เขาล่านั่นเองซึ่ง อย่างเช่นเขาไปล่านกเขาก็จะเปลี่ยนแปลงตะบองเป็นนกเหยี่ยวในการพาเขาลอยขึ้นไปได้นะครับหรือในมังงะนะครับเขาก็จะเปลี่ยนตะบองของเขาให้กลายเป็นเกราะเซอร์เบรัสเกราะหมาสามหัวที่เฝ้าประตูนรกนะครับเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่ง และและความหลบหลีกและการหลบหลีกของเฮอร์คิวลิสนั่นเองนะครับผมสำหรับประวัติและเทพสัตตาของเฮอร์คิวลิสก็ขอจบไปเท่านี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดี